โอเคนะครับช่างภาพขอบคุณครับ
พี่นะครับซึ่งในวันนี้ครับทางเทศบาลนครเชียงรายครับโดยการนำของ
มาจากโรงเรียนเทศบาลเจ็ดฟางมินค่ะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จากชาวเชียงรายทุกคนค่ะ และลำดับต่อไปขอเชิญรับชมการแสดงจากน้องๆอนุบาลโรงเรียนเทศบาลเจ็ดฟางมิน
นครเชียงรายโดยการนำของท่านวันชัยจงสุธยามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายของเราในวันนี้นะครับด้วยความ
วิทยาลัยวัยที่สามนี้ จะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้าง
เชียงรายชาวจังหวัดเชียงรายและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับรวมไปถึงพี่น้องนักท่องเที่ยว
ประเพณีท้ายคืนเดือนงายอ้อมกอดน้องนุ่งขาว นอนมาเล่นสงกรานต์บ้านนา เรา ที่พบจะวันสงกรานต์เดือนไหน อย่างเอาเดือนนี้และน้องมีพี่ไปไหน
เคยสัญญาไว้ จะกลับไปหาคนดี
มาแล้วข่าวช่องสามนะครับช่องสาม
I'll be with you tonight.
นะ
เดินเลยครับเดินยาวเลยครับ ขอถ่ายได้กี่รูปแล้ว
ยิ้มหวานจ้ะยิ้มหวาน
โอเคครับกากอากาศอากาศอากาศ